เรื่องของน้องๆเยาวชนกันบ้างดีกว่านะครับ จังหวัดลำปางจัดการประกวด To be Number One Idol และ To be Number One Teen Dancer เฟ้นหาเยาวชนเพื่อเข้าแข่งในระดับภาคครับ นายชนาทิพย์เสมแย้มรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ร่วมงานการประกวดแข่งขัน To be Number One Idol ลำปางและ To be Number One Teen Dancer ลำปาง Championship โดยมีรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษานักเรียน และประชาชนร่วมรับชมและให้กำลังใจแก่ผู้เข้าประกวดที่โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยครับ
คุณผู้ชมครับกิจกรรมนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมกลุ่มเด็กเยาวชนให้กล้าแสดงออก ฝึกทักษะความสามารถแสดงความเป็นเลิศไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และคัดเลือกทีมสมาชิก TO BE NUMBER ONE ครับเพื่อเป็นตัวแทนเข้าร่วมการประกวดในระดับภาค โดยมีการประกวด 2 ประเภทครับนี่เลยนะฮะได้แก่ 1 ครับ TO BE NUMBER ONE Idol ลำปางนะครับ2 TO BE NUMBER ONE ทีม Teen Dancercise ลำปางแชมเปี้ยนชิพมีรุ่น junior ครับอายุระหว่าง 6-9 ปี รุ่น Pre-Teenager อายุ 9-14 ปีบริบูรณ์ และรุ่น Teenager ครับอายุ 14-22 ปีนะครับโดยผู้ชนะครับก็จะได้เป็นตัวแทนผ่านเข้ารอบประกวดนะครับสู่ระดับภาคเหนือต่อไปครับ
ครับ